สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูเรื่องน้ำดันออกหม้อพักน้ำกันนะครับ ในเคสแบบเนี้ยบางคันเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนเครื่องกันมาเลยนะครับผมเปลี่ยนเครื่องทำฝาสูบทำอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุอื่นนะครับไปดูกัน นี่ฮะ ลักษณะลักษณะของการดันเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จะมี ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนเลยนะครับผมเชื่อเลยนะว่าแบบ ถ้าเข้าอู่ซ่อมเครื่องยนต์เนี่ยโดนแน่นอนพี่ฝาสูบโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย่างนี้ วัดคาร์บอน สมมติต่อวัดคาร์บอนก็ขึ้นเป็นคาร์บอนนะครับ ใส่ไฟฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับติดเครื่องสักพักหนึ่งเขียวปีแน่นอน นะครับดันอย่างนี้ นะใครๆก็บอกฝาสูบโกง นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ ในเคสนี้นะครับเขามีปัญหาที่ระบบแก๊สนะครับ ก็คือหม้อต้มในบางรุ่นเนี่ยเวลามันเสื่อมสภาพนะครับ ในในในหม้อต้มเนี่ยมันจะมีมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นเชื้อเพลิงอีกฝั่งหนึ่งเป็นหล่อเย็น ถ้าไอ้สองตัวเนี่ยทะลุถึงกันปุ๊บฝั่งเชื้อเพลิงจะไหลเข้าไปในหล่อเย็นนะครับจะไปดันน้ำทิ้ง แบบนี้ นะครับ เพราะว่าแรงดันแก๊สในท่อเนี่ยมันสูงกว่าแรงดันหม้อน้ำนะครับมันเลยต้องไปหาที่ออกนะครับเห็นรอยไหม เนี่ยคราบอารยธรรมต่างๆนะครับอย่างเงี้ยถ้าเข้าอู่เครื่องเขาจะเข้าใจว่าเป็นเกี่ยวกับฝาสูบโก่งนะครับมีกำลังอัดรั่วเข้าน้ำจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับวิธีการตรวจเช็คแบบแบบง่ายๆเลยครับปิดใช้แก๊สนะครับ นี่ผมจะปิดใช้แก๊ส ปุ๊บ ปิดยัง อ่าเราปิดใช้แก๊ส แล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ติดเครื่องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งถ้า ถ้าไอฟองปุดๆตรงเนี้ยค่อยๆหายไปเนี่ย ก็เป็นที่แก๊สนั่นแหละครับแต่ถ้ายังเป็นอยู่ก็เป็นที่เครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นวิธีที่ไว้ตรวจสอบด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะครับ จะเป็นในหม้อต้มบางรุ่น นะครับที่หมดสภาพแล้วจะรั่วแบบนี้นะครับจริงๆก็เกิดเป็นได้ทุกรุ่นก็ได้นะหม้อต้มแก๊สเพราะมันมีน้ำกับกับ เชื้อเพลิงอยู่ด้วยกันในตัวเดียวกันเมื่อมันเสื่อมสภาพมันทะลุถึงกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาก็เปลี่ยนซะนะครับบางทีและทีเนี้ยมันจะทำให้เราไปไล่ผิดจุด พอมันเกิด พอมันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย บางคันไปถึงกับไปเปลี่ยนเครื่องนะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนช็อตบล็อกกันมาเลยปุ๊บไม่หายชิบหายแล้วทำไปตั้งเยอะ อยู่ๆไม่หายนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรอนะอันนี้ก็คือคลิปคลิปเรียวๆนะครับถ่ายยาว นะครับผม ปุดปุดปุดอันนี้มันอาจจะเป็นที่ค้างอยู่ในท่อนะแต่ต้องรอสักพักนะมันจะหยุด นะครับไปคุยเรื่องอื่นกันต่อ นะครับคันนี้นะครับมีการติดตั้งแก๊สมานะครับผมแล้วก็ น่าจะแบบว่าไป ไปเช็คไปอะไรมาหลายที่แล้วล่ะนะครับ ทีนี้มันไม่จบ มาถึงนี่ก็ มันมันเป็นปัญหาที่เคยเจอกันอยู่แล้วนะครับ ในหม้อต้มรุ่นนี้รุ่นนี้จะมีโอกาสเป็นอยู่ นะครับ มันจะมีเจนหนึ่ง สอง สาม ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเป็นละ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆยิ่งสีเงินอ่ะตัวรั่วเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่เห็นเขาบอกว่าแก้แล้วนะ ผมก็ยังไม่เคยเจอ เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังใหม่อยู่ไม่เจอหรือว่า มันแก้แล้วจริงๆอันนี้ไม่ทราบตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้บ่อยๆ แต่มีบางบางรุ่นที่จำเป็นต้องใช้หม้อต้มรุ่นนี้อยู่นะครับ ค่อยๆเบาลงละ ยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะรอมันหยุด ถ้าปิดใช้แก๊สแล้วยังดันอยู่เนี่ย แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาสูบ แต่ถ้าหยุดไปเนี่ย ก็เป็นที่นี่แหละหม้อต้ม ระหว่างรอมาตรงนี้ไปดูอย่างอื่นกันต่อนะ อันนี้เราก็ไม่อยากจะแชร์อู่อื่นเยอะนะครับ ไองานเนี้ยที่ผม โดนสอบถามมาบ่อยๆนะ ไอ้เรื่อง ติดแก๊สหุ้มยาง เราก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งว่าเราทำไม่ได้หรือเปล่า เราเลยไม่ค่อยทำไปให้ดูอะไร อันนี้คนละเรื่องกับเมื่อกี้นะ นี่ เออติดร้านเขาเปล่าวะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ติดร้านชาวบ้านเขา นะครับผุครับ แทนที่ถังจะใช้ได้สิบปี ต่ออายุได้ ถ้ามันเจอผุ เจอผุขนาดข้างนอกเนี้ย ข้างในไม่ต้องสืบเลยนะครับ เละนะครับ เพราะว่าถังพวกนี้มันหุ้มน้ำนะครับ มันจะหุ้มน้ำไว้ โอเคแหละ บางร้านเขาปิดข้างล่างตันจริง แต่ข้างบนอ่ะมันยังมีรูอยู่ นะครับ มันเป็นถังโดนัท มันมีรูตรงกลางนะครับ เวลาความชื้นมันเข้าไปมันไปกองข้างในเนี่ย มันจะผุหมดเลย นะครับ ทางผมเนี่ย ผมก็ว่ามันสวยนะ แต่แบบเนี้ย แต่ก็ต้องคุยกับลูกค้านะ ทำให้ได้ครับ แต่ว่ามันมีโอกาสผุ ถ้ารับได้ก็ทำนะครับ รับไม่ได้ก็แนะนำเป็นกาดเหล็กธรรมดา เจาะรูระบายน้ำดีๆ อายุการใช้งานยาวนานกว่านะครับ เรากลับมาคันนี้กันอีก อ้าวหายแล้ว นี่ไง มีใครทำอะไรเปล่า ปิดอะไรไปอุดมันเปล่าหายแล้วอ่ะ
มามาแล้วนี่
นี่หายแล้วนี่ไง นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่เราทดสอบกันไปก็คือว่า ปิด ปิดใช้ แก๊สนะครับ สักพักหนึ่งครับ มันจะหยุด นี่มันค่อยๆหยุดแล้ว ที่มันไม่หยุดทันทีนะครับ เพราะว่ามันยังมีแก๊สที่มันอยู่ตามท่อต่างๆเนี่ย มันจะค่อยๆดันออกมาจนหมดนะครับ เมื่อระบบ เมื่อ เมื่อแรงดันที่ส่วนเกินหมดมันก็จะหยุด อย่างเงี้ยมันเริ่มหยุดแล้วไหมครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นใน ในเคสกรณีแบบเนี้ย มันเป็นที่หม้อต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องไปยกเครื่อง ผมเจอบางเคสอย่างที่บอกครับ ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องมาเลย เปลี่ยนเครื่องเสร็จแม่งไม่หายนะครับ กลับมาอีก เฮ้ย เปลี่ยนเครื่องไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นหายเลย มันหายได้ไงหม้อต้มยังรั่วอยู่เลยนะครับ มันเป็นแค่หม้อต้มเอง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเครื่องไปทำไมนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับ เคสนี้นะครับ เจอบ่อยๆนะครับ ระวังกันด้วย น้ำดันอย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องนะ ใจเย็นๆ นะครับ สวัสดีครับ